สวัสดีครับผม <laughs> สวัสดีพี่น้องครับทางช่องฮ๊อดดี้ ลำเพลิน OFFiCIAL ครับ โอ้อันนี้ป้ายใหม่มาฮอดแล้วป๊าด
แต่ว่ามันแล้วดอกครับ
อ๋อ
ผมไล่ไฟจะมา
โอ้ป๊าดโอ้เพิ่นเฮ็ดจังซี่เลยเนี่ยครับเพิ่นบ่ทันได้สมบูรณ์ปานใดเพิ่นเอามาเฮ็ดอยู่นี่ต่อนะครับพี่น้องครับว้าท่าไว้ป้ายสาวน้อยมาฮอดแล้วพี่น้องโอ้โอ้โหมาแล้วมาแล้วเพิ่นสิติดคันไฟข้างบนเด้อพี่น้องครับป๊าดโอ้
สายไฟไปเอาไปหมดเลยจิเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วที่
ตั้ง
โอ้โหมันไหลดิเอาแมวไอ้นี่กันไปจ้ะ
มาฮอดแล้วมาฮอดแล้ว
เอาคำนี้ไปก่อน จะจับไว้จะจับไว้แล้วเจ้าเอาคำนี้ไป
แล้วกูจะเบียด
ก็ทั้งหมดสามคำมัน
สาวน้อยเพชรบ้านแพง
สาวน้อยเพชรบ้านแพงโอ้สาวน้อยเพชรบ้านแพงโอ้เพิ่นสิเฮ็ดอยู่นี่เลยครับเกี่ยวเลยโอ้มันออกสีเลยนี่ครับออกหลายสีบ่
แม่นครับ
อ๋อโอ้พุ่นน่ะสาวน้อยเพชรบ้านแพงโอ้โหเพิ่นเฮ็ดไฟทางหลังพี่น้องครับเบิ่งทางหลังเนี่ยหลอดไฟเนี่ย LED เฮ็ดดีแท้แล้วเนาะ
มันขึ้นอะไปของบ่อยมาก
โอ้
แต่ว่าแล้วเราเดี๋ยวขึ้นอีกทีได้ไปเล่นมันเล่นอันนี้แล้ว
ครับร้านอยู่ไสนี่ครับ
อยู่บ้านรถพ่วง
โอ้มันมีแต่ผับนะครับบ้าเฮ็ดดีขอบเนี่ยเพิ่นกำลังสิมาต่อนะครับมาไล่สายเฮ็ดอันนี้แล้วแล้วเราจะใส่ไฟใส่หลอดไล่สาย ใช้เวลาโดนบ่นี่ครับช่างเฮ็ดอันนี้เรา
ถ้าเป็นอันตัวนี้ก็2-3มื้อก็จบครับ
โอ
แต่ถ้าเป็นแผ่นซิ่ง
้ อืม
เป็นแผ่นซิ่งก็ใช้เวลาเป็นอาทิตย์ ก็สิแล้วครับ
อ๋อ อันนี้เป็นไม้บ่ครับนี่
อันนี้เป็นพาดบูดครับกันน้ำ
โอ้เป็นพลาสบูดโอ้ พลาสบูดกันน้ำ
กันน้ำกันน้ำกันแดดได้ครับ
กันแดดกันน้ำ
แต่ก็บ่ ก็ได้ฤดูกาลที่ทุกฤดูกาลอยู่ครับ
โอ้ จบปีเนาะ
จบปีครับ มีเฮียนผู้ใดน้อนี่
ได้อยู่ดอกครับ เนี่ย ช่างเพิ่นว่า เนี่ยครับพี่น้องครับเบิ่ง ความสวยงามเนาะครับ เบิ่งก่อนสิขึ้นไปติดเทิงเวทีเลยพี่น้องพู้นน่ะโอ้ยัดเข้าจั่งซี้ล่ะติครับเจาะเจาะเจาะ
เพราะว่าเครื่องมีเครื่องเจาะมาแล้วเรียบร้อยแล้ว
โอ้ น่ะ เจาะแล้วก็ใส่เข้าไป อันนี้หลุดตัวนี้ ฝามันหลุดตัวนี้
ครับมันได้เจาะอันนี้ ฝามันหลุดเดี๋ยวเปลี่ยนใหม่ได้ ขึ้นมา
เป็นหลอดข้างใน LED เด้อนี่โอ้เป็นหลอด
ครับ
LED ข้างใน เนี่ยครับ ได้การเลย สาวน้อยเพชรบ้านแพง เราสิเห็นนะครับวิธีการ เฮ็ดแบบมาเบิ่งไกลๆเราเห็นแต่อยู่เทิง โคมไฟเทิงๆเห็นตอนมันงามแล้ว เดี๋ยวเรามาเห็นตอนใกล้ๆ ได้การเด้อครับพี่น้อง ป้ายโฆษณาป้ายห้างร้านต่างๆก็สามารถเฮ็ดได้เนาะครับเนาะ
เฮ็ดได้ครับ
เดี๋ยว บอกว่า
ถอดเลยก็ได้ครับถ่ายเทิงๆ
อ๋อ บ่มีคนอยู่บ่ครับ
บ่ครับถอดเลยครับ น่ามาแล้วครับมาแล้วมาแล้วระวังไว้หั้นล่ะครับ
กินอยู่เลย
อยู่พี่หมด
กินอยู่เลย
นั่น
นี่ พี่น้องเรา สิลงไปตารางแล้วบัดทีนี้
ครับ
พี่น้อง
ลองจำมัน
พาพี่น้องมาเบิ่งโอ้ยนี่ครับ
เอาสายไฟรูปเป็นสีออกหมดเลย
ป้ายใหม่สาวน้อยมาถึงแล้วนะครับ โอ้ ออกหลายสีเพิ่นว่า ได้การเลย
คัตเตอร์อยู่ไส
ครับพี่น้อง ไปเบิ่งอันเพชรบ้านแพงนี่แหมนี่นั่นเพียเพียพี่น้องเพิ่นกำลังสิประกอบใส่นะครับชุดนี้
เอาออกเลย เอาออกบนรถ
โอ้ย
บ่ได้ว่าดูถูก
มันจะเฮ็ดจั่งซี้เนาะครับเนาะที่การเป็นพัดวูดกันน้ำกันแดดกันน้ำเพิ่นว่า ใส่โครงเหล็กขึ้นเทิงๆเลยโอ้ได้การนะครับผมบ่หนักบ่หนักเนี่ยพอดีขึ้นไปติดเทิงๆพอดีเลย ไปเราลงไปข้างล่างครับพี่น้องไปเบิ่งตอนนี้ปู่มาฮอดแล้ว ศิลปินพระเอกนางเอกก็มาแล้วเนาะน้องอุ๋งอิ๋งก็มาแล้ว มาครบกันแล้วพู้นน่ะ เตรียมแล้วเตรียมแล้ว โอ้โฮ น้องยูโร โอ้ ครับ นะครับ สวัสดีครับผม น้องยูโร สวัสดีครับ สวัสดีครับ <chuckles>
เออ
พระเอกนางเอก
อันที่เฮาอั่นครอบหัวมอนแหมลูก
ครับ เดี๋ยวเราเอามาวางนำเพิ่นก็ได้ครับ
บ่อันนั้นเขาเอิ้นว่าอิหยัง
เน็ตบ่ครับ เน็ตใส่หัวบ่ครับ
แม่นๆข้างในมันนั่นบ่อันที่ดำๆที่ครอบเรามัน
อ๋อเพิ่น แม่นครับ เขาเจ้าซื้ออยู่ไสน้อครับ
ซื้ออยู่ไส
เดี๋ยวต้องถามเขาเจ้า ถามแม่โดม ผู้เพิ่นรู้จัก
แม่โดมเพิ่นว่าเพิ่นเฮ็ดเอา
ฮอดก็บ่รู้ เพิ่นเฮ็ดเอาบ่
แม่นแม่ซื้อผ้ามาแล้วว่าสิแล่นไปเย็บข้างในเราอั่นเราใส่อิหยังมันจั่งนิ่มใส่โฟมบ่
ผม แม่นครับ ใส่โฟม
แล้วแล่นไปเย็บคาว
ครับผม นี่
วันนี้ขอให้ติด1 ถึง 3มาแรง
โอ้ย
เที่ยง ครับสาวข้าวเมย์
สวัสดีครับโทษนะ
แต่ ดนตรีมัน
นะครับบอสกำลังลุ้นเด้กำลังลุ้นกำลังลุ้นโอ้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
มาวะ
สุดยอดเลย
วันนี้ต้องมาแล้ว1 ถึง 3วันนี้ต้องมาแล้ว1 ถึง 3 ต้องมาแล้ว
งาน
ขอเลยหนึ่งปึ้งมาแรงหนึ่งเลย ขอแบบปึ้งขึ้นมาหนึ่งเลยล่ะแบบ
เนี่ย ใส่เปิด
แม่นบ่
ทนพิษบาดแผลของแห้งแช่บ่ไหวเด้พี่น้องเฮาหลายเด้
วงเลย
แมน
บ้านฮักอุ๋งอิงกันคักแล้ว
อืม
พี่น้องแช่
เนี่ย
FC สาวน้อยบ้านฮักศิลปินทุกๆบ้านฮักมานี่
เนี่ย
ร่วมกัน FC แต่ละ FC ทุกๆศิลปินมัน
ท่านได้นอนไปเลยบอด
ยัง ตาแดง
มึงแล้วนี่ คือสิรุ่นคักนะแห้งจ่อแห้ง
ตื่นเต้น เพลงเหมือนได้กันล่ะฮักน้องแก้ว
นี่
ฮักน้องแก้ว
ว้ายฮักคือกันเด้ฮักคือกัน
ท่องมาใส่แล้วท่องมาใส่แล้ว
กำลังท่องกำลังทำความเข้าใจคือว่าอัน
ท่านเอ
คู่สิ
สิใส่ไก่มาให้
ครับ
นี่ฮักน้องแก้ว
เฮ้ยพูดแล้ว
เพลงสาเพลงเร็ว
ไม่จวดแล้วเนาะ
จวดเนาะ
จวดแล้วเนาะ
ไปสิแต่งหัก
อ๋อสไตล์น่ะ
หักน้องกวด
คู่
ฮักน้องกวดกับฮักน้องแก้วนะ ไม่ได้จะว่า
กูแพ้ไม้ไทย
ห่วย
กลับมาอีกแล้ว
กลับมาอีกแล้ว
เสดิร์ดแน่นอน
ตื่นเต้นบ่ครับ
ตื่นเต้นบ่
แม่นครับตื่นเต้นบ่ครับ
เป็นเพลงแรกไหมหรือว่า
บ่ถือ
ในช่วงที่เป็นหมอลำเป็นเพลงแรกไหม
แม่นครับ
ครับผม
จวดเลย
ขอบคุณกำลังใจครับพี่น้องครับ
เอาพี่น้องครับอย่าลืมเข้าไปแชร์ด้วยครับเด้อ
มาสัมภาษณ์เปิดกล้องเลยไหมครับหรือฟัง
ฮักสาวข้าวแม่แม่นบ่ล่ะครับ ปล่อยแล้ว เอาไปฟังเอาไปแชร์น้ำกันครับเอาคลิปนี้ก็ลาพี่น้องเพียงสมีครับพอกันคลิปหน้าครับ
ถ้า
อยู่ดีมีแรงครับ สวัสดีครับ